มื้อนี้นะครับ จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มครับ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่คาวนะครับ สูตรนี้นะครับ เอาไปเฮ็ดกันเลยนะครับ แซ่บนะครับพี่น้อง อันดับแรกนะครับ นี่ ยังบ่ได้ใส่หยังนะครับ ตั้งเตาขึ้นเลย เอาเครื่องที่เฮาตำไว้นี่ครับพี่น้อง นี่ มันจะมีที่ผมตำไว้นะครับ หอมแดง ตะไคร้ ใบบักกูด บักพริกนะครับ ใส่เข้าไป เอาไปคั่วก่อนครับ เอาไปคั่วให้กลิ่นขึ้นหอมๆ พุ้นละ คั่วไปก่อนครับ ครกนี้นะครับ มีประโยชน์ ใส่น้ำเทเข้าไปนะครับ เขาเอิ้นว่าน้ำล้างครกเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ ผู้ใดเฮ็ดคือกันแน่ครับ คอมเมนต์มาบอกให้เด้อ เทน้ำ น้ำล้างครกเฮานี่ล่ะ หม่องแซ่บมัน ล้างสากล้างครกไปเลย นี่ครับ กลิ่นหอมแหน่จักหน่อย เอาไก่เฮาลงไปคั่วครับ ทีนี้จะแบ่งเฮ็ดสองเทื่อเด้อครับเด้อ หลาย อ้าว นี่ ลงไปก่อน นี่ เอาไปคั่วใส่กันนำเครื่องเฮานี่แหละครับ คั่วให้มันเข้ากัน อันนี้เก็บไว้เฮ็ดเที่ยวหน้า คั่วครับพี่น้อง คั่ว บ่ต้องย้านมันไหม้ครับ เพราะว่าน้ำมันจะออกมาจากไก่เองนะครับ คั่วให้มันเข้ากัน คั่วนะครับ คั่วให้จนหอมใส่กัน นี่ จังหวะนี้นะครับ ใบบักกูดนี่ เอาสีไปคั่วนำก็ได้ครับ แล้วแต่คนมัก สุดท้ายก็ค่อยไปใส่นำก้นก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะคั่วใส่กันไปเลยให้มันหอม นี่ โอ้ย มึง เฮาก็ตามด้วยนะครับ หน่อไม้ส้มนะครับ ที่เฮาล้างแล้วเด้อครับ เอาลงไปคั่วใส่กันเลย นะครับ ผมจะเอาลงไปคั่วใส่กันเลยนะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางพี่น้องเฮ็ดคือกันบ่นะ แต่อันนี้ผมจะเฮ็ดจั่งซี้นะครับ คั่วใส่กันนำไก่ไปเลย คั่วให้มันสุกว่าซั่นเถาะ นี่ อันนี้น้ำยังบ่ได้เติมเลยเด้อครับนี่ ขนาดตอนนี้ จนได้คั่วไก่แล้ว คั่วไป อ้าว ถ่าจักคราวครับ หลังจากเฮาคั่วไก่ได้ที่แล้วครับพี่น้อง คั่วไก่กับหน่อไม้ใส่กันแล้ว คิดว่าน่าจะสุกแล้วล่ะนี่ เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ดนเติบแล้ว ใช้เวลาไปดนเติบ เฮาก็เทน้ำล้างครกของเฮานี่ใส่ไป รถมาถิ่มขยะบ่ นี่ เทลงไปเลย น้ำล้างครกนะครับ อ้าว ปึ๊บ ปาไว้อีกจักคราวหนึ่งครับพี่น้อง มาตอนนี้ ให้น้ำฟดนะครับ แล้วแต่คนมักเด้อครับตัวนี้ ไผมักน้ำน้อย น้ำหลายเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้ แล้วแต่คนมัก ต่อไปก็ปิดฝาครับ ถ่าฟดอีกจักคราวหนึ่ง นี่ นั่งถ่าครับ ถ่าเดือดแล้ว เฮาค่อยปรุงทีหลัง นะครับ เฮาเดือดแล้ว ทีนี้พี่น้อง ปรุงครับ ของผมก็สิใส่นี่แหละครับ พ่อใหญ่ซูก่อน จักช้อนหนึ่งนะครับ หน่อไม้ส้มของเฮามันจะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปรุงนัวหลาย เผื่อหน่อไม้ส้มนำนะครับ ปลาแดกสักหน่อยหนึ่ง อุ้ย อาจจะร่วงนิดหน่อยนะครับ <laughs> เอา ใส่น้ำปลา นี่ คันคนมักเปื่อยกว่านี้ หรืออยากให้มันอันนี้กว่านี้ก็ปาไว้อีกก็ได้ครับ แต่สำหรับผมว่าแกงหน่อไม้ส้มมันต้องกินประมาณท่อนี้เนาะ มันพอดีแล้ว ท่อนี้ของเฮาก็ใส่ผักเรียบร้อยนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นของแกงหน่อไม้ส้มมื้อนี้ นี่ผักเฮาปลูกเองครับ งามๆ ครับพี่น้อง เด็ดใส่เลย ปลอดสารพิษนะครับ รูดใส่ นี่ ใส่หลายหอมหลายนะครับ ผักอีตู่นะครับ ผักอีตู่ หรือคันทางไทยเฮาก็จะเอิ้นใบแมงลักนะครับ นี่ ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ เมนูบ้านๆ เฮานะครับ อ่ะ ชิมเบิ่ง จั่งซี้ครับ แซ่บๆ แซ่บๆ